สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลก็จะมาสอนวิธีการทำคลิปด้วยแอป inshot นะคะ แบบง่ายๆนะคะ เราจะทำยังไงให้คลิปเราดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เราก็แค่มีแอป inshot แค่นี้ก็ทำได้ง่ายๆแล้วค่ะมาเริ่มต้นกันเลยนะคะ คลิกไปที่แอป inshot ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราควรจะมีคลิปไว้นะคะ เราอาจจะอัดจากโทรศัพท์มือถือทั่วไปนะคะ หรือว่าเราอาจจะทำมาจากแอปพลิเคชันไหนก็ตาม อย่างเช่นอย่างเปิ้ลเนี่ยค่ะเปิ้ลก็อาจจะมีไปอัดคลิปเล่นใน TikTok เปิ้ลก็เอาคลิปตรงนั้นนะคะ มาตกแต่งใน inshot อีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะทำให้ดูง่ายๆนะคะ เราก็แค่คลิกเข้าไปที่คำว่าวิดีโอนะคะ กดคำว่าใหม่หรือเลขบวกนะคะแล้วเราก็มีคลิปหนึ่งที่เราเตรียมไว้อยู่แล้วใช่ไหมคะคลิปนี้ค่ะ เปิ้ลขอเลือกคลิปนี้นะคะ นี่นะคะ และตอนนี้จะเห็นได้ว่ามันจะมีคลิปของเราแล้วก็ซ้อนภาพพื้นหลังเป็นของเราใช่ไหมคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะสอนวิธีในการเปลี่ยนพื้นหลังนะคะ วิธีการเปลี่ยนพื้นหลังนะคะ เราก็มากดคำว่าผ้าใบค่ะนะคะ ด้านล่างนี้นะคะจะเป็นขนาดนะคะ ว่าเราจะใช้ขนาดไหน1ต่อ1 4ต่อ5 16ต่อ9 9ต่อ16 ได้หมดเลยนะคะนะคะ แล้วตอนนี้เปิ้ลจะใช้ขนาด3ต่อ2นะคะ ที่เปิ้ลใช้เป็นประจำเนาะนะคะ และหลังจากนั้นมาดูคำว่าภาพพื้นหลังนะคะ ตรงนี้นะคะ พื้นหลังนะคะ แถวบนนะคะจะมีคำว่าเบลออยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์รูป เราอาจจะใช้ภาพพื้นหลังเป็นรูปของเรามาซ้อนกันก็ได้ หรือรูปจากอัลบั้มที่เราเตรียมไว้ก็ได้ อันนี้แล้วแต่นะคะ หรือเราจะใช้เป็นภาพพื้นหลังเป็นสีๆแบบนี้ได้หมดนะคะ เลื่อนไปเลื่อนมาเลือกได้เลยค่ะ ตามใจชอบนะคะ หรือว่าจะเอาเป็นไล่ระดับสีนะคะ เราก็มาดูข้างล่างนี้นะคะ นี่นะคะ ได้หมดเลยนะคะ แต่บังเอิญอ่ะเปิ้ลเตรียมรูปของเปิ้ลไว้แล้วนะคะ เปิ้ลก็จะใช้ภาพพื้นหลังเป็นรูปของเปิ้ลนะคะนี่นะคะรูปนี้นะคะ เห็นไหมคะ รูปนี้ก็ปรากฏขึ้นมาแล้วนะคะ เป็นภาพพื้นหลังนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเบลอมากเบลอน้อย หรือว่าจะไม่เบลอเลยนะคะ แล้วแต่เลยนะคะ แล้วก่อนที่เราจะกดถูกนะคะ เราก็มาขยับวิดีโอค่ะ เราจะให้อยู่มุมซ้ายมุมขวาได้หมดเลยนะคะ เปิ้ลก็เลื่อนมาอยู่มุมซ้ายเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ มุมซ้ายสุดนี่นะคะ นี่ก็เป็นอันว่าเรียบร้อย เราก็กดถูกค่ะนะคะ กดถูกนะคะ พอเรากดถูกแล้วนะคะ หน้าตาตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเพิ่มข้อความว่าเราจะใส่อะไรลงไปนะคะ เราก็มาบวกที่ตัว T ค่ะนะคะ เราอาจจะใส่ว่าดื่มกาแฟทุกวัน ยังไงให้ได้ประโยชน์ ให้ได้ประโยชน์ น่า อันนี้เป็นของเปิ้ลนะคะ นี่นะคะ แล้วเห็นแถบบาร์ด้านบนไหมคะ สีนะคะ เราสามารถเปลี่ยนสีได้ นี่ตามที่เราชอบเลยค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายมากๆนะคะเปิ้ลใช้สีพีชนะ แล้วก็เราอยากจะให้ตัวหนังสือมันใหญ่หน่อย แล้วก็ขยับนะคะ เดี๋ยวนะคะ ให้ได้ประโยชน์ เปิ้ลทำอย่างนี้ดีกว่า นี่นะคะ เห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ 1ข้อความละ เห็นไหมคะ 1ข้อความละ แล้วเราอยากจะให้คำตรงนี้มันยาวไปถึงตรงไหนนะคะ เราก็มาดูนะคะ แถบบาร์สีเขียวนะคะ เลื่อนเลย เลื่อนไปเลย เปิ้ลต้องการให้มันโชว์ไปจนสุดคลิปวิดีโอเลย เปิ้ลก็ลากไปให้สุดคลิปวิดีโอ เท่านี้เองค่ะ เห็นไหมคะ นะคะ นี่นะคะ และหลังจากนั้น เอ๊ะ เปิ้ลอยากจะตกแต่งด้วยสติกเกอร์ใช่ไหมคะ เปิ้ลก็ไปกดคำว่าสติกเกอร์ เห็นไหมคะ มันก็จะมีสติกเกอร์ให้เราเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะสำหรับคนที่สติกเกอร์ ถ้าเกิดว่าสติกเกอร์ฟรีเนี่ย รู้สึกว่าจะได้เมนูนี้เมนูเดียวเนี่ยนะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่นะ เราก็สามารถที่จะเอาอะไรมาใส่ก็ได้ให้มันดูกรุบกริบน่ารักนะคะแต่ของเปิ้ลนะเปิ้ลต้องบอกก่อนว่าเปิ้ลลงทุนเนาะ <laughs> เพราะเปิ้ลใช้แอปพลิเคชันนี้บ่อย เราก็เลยมีแอปพลิเคชันตรงนี้ในการที่จะมีรูปอื่นๆด้วยในการที่เอามาตกแต่งเนาะเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราสักครู่แป๊บหนึ่งนะคะ ของเปิ้ลมีนี่มีแก้วกาแฟนะคะ เปิ้ลก็เอาแก้วกาแฟมาใส่เนาะนะคะ เห็นไหม แล้วก็กดติ๊กถูกนะคะ เช่นกันค่ะ เราจะต้องมากำหนดระยะเวลาว่าเราจะให้สติกเกอร์ตัวนี้มันให้ความยาวเท่าไหร่เราก็ลากไปค่ะ เราจะเอาสั้นก็ได้ เอาแค่นี้ก็ได้ หรือจะเอาแค่นี้ก็ได้ หรือจะเอาให้สุดก็ได้ แล้วแต่นะคะ แต่อันนี้เปิ้ลเลือกว่ามาสุดละกันเนาะค่ะ และเมื่อเราเลือกสติกเกอร์เมื่อสักครู่นี้เราเลื่อนสุดแล้วใช่ไหมแก้วกาแฟเนี่ยเปิ้ลจะเอาสุดเปิ้ลก็ลากไปสุดนะคะ สมมติว่าลูกพีชตรงนี้เราจะเอาสักแค่ไหนดีอาจจะลากมาสักนิดนึงพอละ เอาแค่นิดหน่อยไม่ต้องเต็มนะคะ แล้วเราก็มาดูกันค่ะ นี่นะคะ ก็มาเลื่อนนะคะว่าเราอยาก
Toast to the ones that we lost on the way, 'cause the drinks bring back all the memories.
จะให้ สติก ขึ้นแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็ เลื่อนลงไปเลยนะคะเลื่อนเปิ้ล
And the memories bring back memories.
pause ก่อนปึ๊บนะคะ
ไปเลยนะคะ ว่าเราจะ หยุดที่ตรงไหนเราก็ไปพอที่ตรงนั้นเนาะ
เสร็จแล้ว พอเราตกแต่งละพอละเราจะเอาแค่นี้ค่ะ แล้วก็กดติ๊กถูกไปค่ะเนาะทีนี้เอ๊ะเรามีภาพเคลื่อนไหวละ เรามีคลิปละ แต่เราอยากจะบวกภาพนิ่งลงเข้าไปอีก เราก็แค่นำนะคะไอ้ตัวเส้นๆเนี่ยค่ะ เส้นตรงตรงนี้ให้ไปอยู่ตรงไหนก็ได้ค่ะ เพื่อที่จะแทรกรูปภาพนะคะ เป็นภาพเนาะในการที่จะแทรกเข้าไปใช่ไหมคะเดี๋ยวเปิ้ลเอาภาพเนี่ยมาแทรกไว้ที่หลังสุด เปิ้ลก็แค่เอา มาให้สุดเลยแล้วก็กดบวกค่ะ หลังจากนั้นเลือกภาพค่ะ เลือกภาพที่เปิ้ลเตรียมไว้เลยมันจะมีวิดีโอรูปภาพทั้งหมด เปิ้ลเลือกมาที่รูปภาพเลยใช่ไหมคะ เปิ้ลก็ใส่ลงไปเลยว่า นี่ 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 นี่นะคะ นี่ นี่นะคะ ปึ๊บ นี่เห็นไหมคะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากนั้นเห็นไหมคะ รูปมันจะไม่ตรง รูปมันจะไม่ตรง เราเลือกมาที่ผ้าใบอีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วมาขยับรูปนะ เลือกมาที่ผ้าใบแล้วขยับรูปค่ะ ทุกรูปเลยนะคะ ทุกรูปเลยเนาะ
แล้วก็เลือกมาที่ทุกรูปเลยนะคะเลือกมาที่ผ้าใบก่อน แล้วก็เลื่อนรูปนี่นะคะ กดติ๊กถูก เสร็จแล้วก็มาที่รูปนี้ก็กดผ้าใบอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็กดแน่เลื่อนรูปกดติ๊กถูกค่ะ มาที่รูปนี้อีกรูปหนึ่งก็กดที่ผ้าใบนะคะ แล้วก็เลื่อนรูปนะคะ เลื่อนรูปนะ นี่นะคะ กดติ๊กถูก แล้วก็มาตรงนี้นะคะ กดที่ผ้าใบแล้วก็กดเลื่อนนะคะ มาตรงนี้กดติ๊กถูกนะคะ ทำทุกรูปแบบนี้นะคะทำทุกรูปมีกี่รูปก็ต้องทำแบบนี้นะคะ แล้วแต่ว่าเราจะให้อยู่ตรงไหนเนาะ
นี่นะคะ และนี่ก็เสร็จสมบูรณ์ในการที่เราจะวางรูปแล้วใช่ไหมคะ เราก็มาตรวจเช็คความสวยงามของเรานะคะ กดไปที่สามเหลี่ยมอะค่ะ หรือตัว play ของมันนั่นเองอ่ะกดไปนะคะ เราเลื่อนมาเราเลื่อนมันมา เราจะมาฟังแต่ทีแรกเลย เราจะมาดู
Toast to the ones that we lost on the way, 'cause the drinks bring back all the memories, and the memories bring
นะคะมันก็ จะมี คลิป เนาะ คลิปนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เราก็ใส่สอดแทรกไปนะคะ ว่ากินกาแฟแล้วมันจะได้อะไรยังไงนะคะ ดูนี่นะคะ เราก็จะได้ทั้งคลิปทั้งภาพแบบนี้เลยเห็นไหมคะ ได้ง่ายๆมากๆเลยใช่ไหมคะทำแค่นี้เองค่ะ คลิป inshot ไม่ยากค่ะ ลองเล่นทุกๆฟังก์ชันค่ะ อย่างเช่น ถ้าเราจะตัดนะคะ เราก็มาดูว่าเราจะเพิ่มตรงไหนตัดตรงไหนอะไรยังไงได้หมดนะคะ ก็มาที่กรรไกรนะคะ หรือสมมุติว่าถ้ารูปนี้เราไม่เอาเราก็คลิกมาที่รูปค่ะ คลิกมาที่รูปนะคะ แล้วเราก็มาเลื่อนแถบบาร์ด้านบนแล้วก็กดถังขยะ แต่รูปนี้เปิ้ลจะเอาเปิ้ลก็ไม่กดถังขยะใช่ไหมคะนะคะ เห็นไหมคะ ทุกๆฟังก์ชันเล่นได้หมดเลยนะคะ เล่นได้หมดเลยนี่นะคะ เล่นได้หมดเลยนะคะ ก็เอาไปลองเล่นกันดูค่ะ ไม่ยากค่ะ คลิป inshot ถือว่าง่ายมากๆเลยนะคะ
ง่ายมากๆใช่ไหมคะ กับการใช้แอป inshot นะคะ แค่นี้เองนะคะ เราทำรีวิวปังๆนะคะ รีวิวสินค้าให้น่าสนใจได้ด้วยแอป inshot นั่นเองนะคะ เรานำมาตัดต่อในนี้ได้เลยค่ะ วิธีการง่ายมากๆ ก็ทำตามอย่างที่เปิ้ลสอนมาตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ก็ฝากไว้นะคะ จนถึงขั้นตอนการเซฟงานนะคะ การเซฟในสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดนะคะ มันจะขึ้นเป็นตัวเลขเปอร์เซ็นต์นะคะ ดังนั้นจะต้องอยู่ให้ครบ 100% นะคะ ห้ามพลิกไปหน้าอื่นๆเลยนะคะ ต้องรอจนกว่าเขาจะจัดเก็บและบันทึกให้ครบ 100% นั่นเอง ไม่งั้นสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดก็จะเลือนหายไปนะคะ ก็จะไม่สามารถบันทึกได้เนาะ ก็บันทึกให้ครบ 100% นะคะ และหลังจากนั้นนะคะ เมื่อมันบันทึกเราครบ 100% แล้ว เอ้ย แล้วคลิปที่เราทำมันไปอยู่ที่ไหนล่ะนะคะ เราก็แค่ออกมาจากหน้า inshot แล้วก็ไปดูที่คลังรูปภาพนะคะ หรือถ้าเป็นระบบ Android มันก็จะเป็นอัลบั้มแกลเลอรี่อะไรก็ว่ากันไปนะคะ ก็กดไปดูนะคะ ว่าคลิปเรามาหรือยังน่านะคะ คลิปเปิ้ลมาแล้วนะคะ ก็มาลองเปิดดูค่ะว่าคลิปที่เราทำสมบูรณ์หรือไม่นะคะ แค่นี้เองเราก็จะได้คลิปรีวิวสินค้าที่แบบน่ารักเก๋ๆไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครมีนะคะ ง่ายไหมคะ ถ้าง่ายก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ช่อง YouTube นะคะ แม่เปิ้ลออนไลน์ Channel นั่นเองนะคะ ฝาก Subscribe กันเยอะๆ จะมีเทคนิคง่ายๆมาแบ่งปันกันนะคะ